สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้ 22 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับสัปดาห์นี้อาร์เซนอลไม่มีเกมฟุตบอลยุโรปให้เล่นเหมือนกับหลายๆทีมในตระกูล Big Six อย่างเช่นลิเวอร์พูลเองเมื่อคืนเนี่ยก็มีการแข่งขันฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับซึ่งในช่วงเวลาที่คลิปวิดีโอเนี้ยได้ออกอากาศไปเนี่ยก็เข้าใจว่าน่าจะทราบผลการแข่งขันแล้วนะครับก็หวังว่าลิเวอร์พูลจะยังอยู่ในรายการนี้ต่อไปนะครับเพราะว่าก็น่าจะส่งผลดีต่อลีกอังกฤษนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ส่งผลให้ทีมในอังกฤษได้โควต้าเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดก็จะส่งผลให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีห่วงมีกังวลนะครับเวลาที่กลับมาเล่นในรายการพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็อาจจะจัดตัวได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากนักนะครับหรือว่าถึงแม้ว่าจะส่วนในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับก็วันพุธที่ 22 กุมภาพันธ์เนี่ยก็จะมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกคู่หนึ่งซึ่งก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่จะออกไปเยือนทางด้านอาร์แบไลป์ซิกในเวลาตี 3เนี่ยก็ติดตามชมกันได้ก็หวังว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็จะอยู่ในรายการนี้ต่อไปด้วยนะครับซึ่งก็จะทำให้นักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอาจจะต้องมีห่วงมีกังวลต่อไปนะครับเป็นผลดีต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของอาร์เซนอลผมมีความเชื่ออย่างนั้นนะครับสังเกตจาก หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยในหลายๆครั้งที่ทีมใหญ่ๆจะต้องมีเกมกลางสัปดาห์ให้กังวลเนี่ยไอเกมก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มักจะมีปัญหาอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็เพิ่งจะออกไปเสมอกับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์แบบไม่น่าเชื่อนะครับมันอาจจะมีผลโดย ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับเอาเราพูดถึงฟุตบอลยุโรปเนี่ยจริงๆอาร์เซนอลเราก็มีคิวที่จะต้องเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าสัปดาห์นี้มันเป็นคิวของการแข่งขันเพลย์ออฟนะครับของทีมที่ได้อันดับที่2ในการเตะรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็ไปเพลย์ออฟหาทีมที่จะเข้ารอบต่อไปโดยเป็นการ เล่นกับทีมที่คว้าอันดับ3ในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับอย่างวันพฤหัสนี้เนี่ยก็จะมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการเยือนของบาร์เซโลนานะครับหลังจากที่นัดแรกเลกแรกเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเก็บ1แต้มมาได้จากทางบาร์เซโลนานะครับที่คัมป์นูนัดนี้ก็ หวังว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถผ่านเข้ารอบไปได้นะครับก็ด้วยเหตุผลเดียวกันกับ ที่เราต้องการให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ผ่านเข้ารอบไปนะครับก็ทำให้โปรแกรมของทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ยังคง จะค่อนข้างชุกนะครับในระหว่างนี้เนี่ยนอกจากฟุตบอลยุโรปแล้วเนี่ยแมนยูเองก็ยังจะต้องแข่งฟุตบอลคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศกับนิวคาสเซิลด้วยนะครับเอาล่ะพูดถึงฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับมันก็จะมีการจับสลากประกบคู่นะครับหลังจากที่ได้ทีมที่ผ่านเข้ารอบไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับโดยมีทีมอันดับ1ของแต่ละกลุ่มเนี่ยรออยู่แล้วนะครับก็ทีมที่มีโอกาสที่จะจับมาเจอกับที่ มีโอกาสที่จะจับฉลากประกบคู่แล้วมาเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยก็อาจจะเป็นทีมอย่างน็องส์หรือไม่ก็ยูเวนตุสนะครับหรือจะเป็นมิดทิลแลนด์สปอร์ติ้งลิสบอนอะไรเงี้ยหรือจะเป็นโมนาโกหรือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับซึ่งจะต้องการแข่งขันกันในค่ำคืนวันพฤหัสนี้เพื่อหา ข้อยุตินะครับว่าทีมไหนจะได้เข้ารอบต่อไปส่วน PSV Eindhoven เนี่ยแพ้เซบีย่ามา0-3 ในนัดแรกถึงแม้ว่านัดนี้จะได้กลับไปเล่นในบ้านแต่ว่าก็ไม่น่าจะสามารถสร้างอภินิหารอะไรได้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเซบีย่าที่จะต้องผ่านเข้ารอบต่อไปแต่ว่าถ้าอาร์เซนอลจะต้องไปเจอเซบีย่าเนี่ยไม่น่าที่จะต้องเป็นเรื่องที่จะต้องกังวลนะเพราะว่าในช่วง pre-season เนี่ยนะครับอาร์เซนอลเพิ่งจะถล่มเซบีย่าไป 4-0 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะอาร์เซนอลยิงได้4ลูกแต่ว่าทางเซบีย่าเนี่ยยิงได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจต้อง แต่ว่าก็ดูแล้วไม่น่าหนักใจเท่าไหร่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าผ่านเข้ารอบได้เนี่ยก็จะไม่มีโอกาสที่จะเจอกับอาร์เซนอลนะเพราะว่าเป็นทีมจากประเทศเดียวกันนะครับแต่ถ้าบาร์เซโลนามาเนี่ยก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ ส่วนคู่ที่เหลือนะครับอาจจะเป็นแรนส์หรือไม่ก็ชัคตาโดเน็ตอูนิโอนเบอร์ลินหรือไม่ก็อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะที่จะมีโอกาสผ่านเข้ารอบมาเจอกับอาร์เซนอลนะครับอาจจะเป็นโรม่าหรือซาลบวกก็ได้นะครับที่ยังจะต้องเจอกันในคืนวันพฤหัสนี้นะครับ โดยการจับสลากประกบคู่ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยก็จะเกิดขึ้นสักเที่ยงๆนะครับของทางสวิตเซอร์แลนด์เขาซึ่งเราก็น่าจะได้ทราบผลกันประมาณสักเย็นๆบ้านเรานะครับส่วนโปรแกรมการแข่งขันของอาร์เซนอลนะครับในช่วงนี้เนี่ยก็นัดต่อไปเนี่ยเราจะต้องออกไปเยือนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับในวันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์นี้นะครับเวลา 4 ทุ่มตรงบ้านเรานะครับหลังจากนั้นเนี่ยอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเอเวอร์ตันนะครับในเวลา 1:45 เป็นค่ำคืนวันพุธที่ 1 มีนาคมนะครับก็ดูเหมือนว่านัดนี้เนี่ยจะเป็นนัดตกค้างนะครับถ้าเกิดเข้าใจไม่ผิดเนี่ยก็ในนัดที่ 7 ที่เราเลื่อนมาตอนควีนอลิซาเบธสิ้นพระชนม์ไปนะครับเพราะถ้าแข่งนัดนี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้แข่งเท่ากับทางด้านทีมอื่นๆอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ต้องมาตามลุ้นตามเชียร์กันว่าอาร์เซนอลจะสามารถทำแต้มทิ้งห่างทีมเหล่านั้นไปได้เป็น 5 แต้มหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับในวันเสาร์ที่ 4 มีนาคมตามมาด้วยวันพฤหัสที่ 9 นะครับก็จะเป็นยูโรปาลีกซึ่งก็ต้องรอว่าเราจะจับสลากแล้วต้องเล่นกับทีมไหนนะครับหลังจากนั้นก็จะออกไปเยือนฟูแล่มนะครับในวันเสาร์ที่ 12 มีนาคมนะครับแล้วก็จะกลับมาเฝ้าบ้านเพื่อต้อนรับทีมคู่แข่งจากยูโรปาลีกนะครับก่อนที่จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของคริสตัลพาเลซในวันเสาร์ที่ 19 มีนาคมนะครับก็จะเป็นการปิดโปรแกรมของเดือนมีนาคมไปด้วยเกม ที่จะเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซนะครับหลังจากนั้นก็จะกลับมาเล่นอีกทีเนี่ยก็วันที่1เมษายนนะครับจะเป็นการเปิดบ้านต้อนรับลีดยูไนเต็ดแล้วก็ออกไปเยือนลิเวอร์พูลในวันที่8เมษายนนะครับก็โปรแกรมของอาร์เซนอลก็จะประมาณอย่างนั้นนะครับกลับมาที่เรื่องข่าวคราวความเคลื่อนไหวของนักเตะอาร์เซนอลนะครับตอนนี้มีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้ประกาศต่อสัญญากับนักเตะตัวเก่าอย่างโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่นะครับซึ่งตอนนี้ได้รับอาการบาดเจ็บผ่าตัดหัวเข่าพักยาวไปคาดว่าน่าจะจบซีซั่นเลยนะครับซีซั่นนี้ที่ต่อสัญญามาเนี่ยก็แทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับแล้วก็มีการต่อสัญญาออกไปอีก12เดือนนะครับซึ่งก็จะทำให้ทางโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่เนี่ยนะครับก็จะ มีสัญญายาวกับอาร์เซนอลไปจนถึงมิถุนายนปี 2024 นะครับยังไงก็ตามนะอาร์เซนอลเองเนี่ยก็น่าจะตระหนักดีเหมือนกันว่านักเตะระดับคุณภาพที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นโทมัสปาเต ไกรชาก้าจอร์จินโยรวมถึงโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่เนี่ยต่างก็เป็นพวกผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยนะครับในฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปเนี่ยก็ทำให้มันมีข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยมองหามิดฟิลด์ฝีเท้าดีนะครับเข้ามาเสริมทัพโดยเฉพาะนักเตะในตำแหน่งเบอร์ 6 อย่างเงี้ยนะครับนักเตะที่รับการคาดหมายว่าอาร์เซนอลจะดึงเข้ามาร่วมทัพเนี่ยก็อยู่ใน top list เลยก็เป็นเดแคนไรซ์นะครับในตอนนี้ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวว่าทางนักเตะเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางด้านอาร์เซนอลแล้วนะครับโดยคาดว่าน่าจะมีการย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดย Give Me Sport นะครับได้นำเสนอว่าเดแคนไรซ์เนี่ยจะย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลตอนสิ้นฤดูกาลนี้นะครับด้วยสัญญายาว 5 ปีนะครับโดยจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งก็จะเพิ่มจากเดิมเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางเดแคนไรซ์เนี่ยก็รับค่าเหนื่อยอยู่กับทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยที่ระดับ 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับโดยไรซ์เนี่ยก็ไม่ได้ปิดบังความต้องการของตัวเองนะครับในการที่จะย้ายไปเล่นให้กับทีมที่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าเหตุผลที่ไรซ์เลือกที่จะมาเล่นให้กับอาร์เซนอลเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามีความเคารพและก็ศรัทธาในตัวของมิเกล อาร์เตต้านะครับแล้วก็ ต้องการที่จะเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึงการได้ใช้ชีวิตอยู่ในลอนดอนเหมือนเดิมนะครับนั่นทำให้เป็นเหตุผลที่อาจจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเอาชนะใจทางด้านเดแคนไรซ์ได้เหนือคู่แข่งอย่างทางด้าน2ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็รวมถึงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยนะครับยังไงก็ตามนะเชลซีก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่มีข่าวว่าต้องการที่จะคว้าตัวเดแคนไรซ์ไปร่วมทีมเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเชลซีเนี่ยเข้ามาพร้อมกับโปรเจกต์แล้วก็ข้อเสนอที่เหมือนที่ได้เคยนำเสนอกับทางด้านไมเคิลมูดริกแล้วทำให้เดแคนไรซ์เปลี่ยนใจเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็อาจจะเบนความสนใจไปที่นักเตะ ซึ่งมีข่าวกับอาร์เซนอลมาค่อนข้างสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับในรอบ 2-3 ตลาดนี้ก็ได้ยินชื่อของเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชมาโดยตลอดนะครับโดยครั้งนี้เนี่ยก็ถูกทางด้านพีทโอรุกนะครับนักข่าวที่น่าเชื่อถือได้คนหนึ่งนะครับได้หยิบยกขึ้นมาว่านักเตะอย่างเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชเนี่ยก็ เป็นที่หมายปองของอาร์เซนอลนะครับแล้วก็คาดว่านักเตะเองก็มีใจที่จะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลด้วยโดยอ้างอิงจากเอเย่นของนักเตะเนี่ยราคาค่าตัวของนักเตะเนี่ยก็จะไม่แพงอาร์เซนอลอาจจะสามารถคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทัพได้ในราคาเพียงแค่44ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าสัญญาของนักเตะเนี่ยพอถึงช่วงซัมเมอร์เนี่ยมันก็จะเหลืออีกแค่12เดือนเท่านั้นเองนะครับก็อาจจะทำให้ทางลาซิโอเนี่ยไม่ได้มีอำนาจต่อรองอะไรมากมายเหมือนกับก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอาร์เซนอลจะรวบทั้งเดแคลน ไรซ์แล้วก็เซอร์เกย์ มิเลนโควิชซาวิชมาเนี่ยก็จะทำให้วงการพรีเมียร์ลีกเนี่ยสั่นสะเทือนได้เหมือนกันนะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นตัวท็อปในยุโรปที่เป็นที่หมายปองของทีมระดับท็อปหลายทีมเลยทีเดียวนะครับ เอาละนอกจากนี้เนี่ยนักเตะที่อาร์เซนอลได้คว้ามาร่วมทีมแล้วอย่างจอร์จินโญ่เนี่ยนะครับก็ทำผลงานได้โดดเด่นตอบโจทย์เหมือนกันนะครับแม้ว่าในช่วงแรกที่ย้ายมาเนี่ยก็จะ ทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยมีความเห็นแตกออกเป็น2ฝั่งนะครับบางคนก็มองว่าแก่ไปหรือเปล่าช้าไปไหมอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าในช่วงระยะเวลาสั้นๆปี2ปีแบบเนี้ยจอร์จินโญ่ยังน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีในสภาวะการที่เราพยายามที่จะคว้าตัวมอยเซสไคเซโดพยายามเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จแล้วนักเตะที่ดูเหมือนว่าจะมีใจย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลเหล่านี้เนี่ยเชื่อว่าการคว้าจอร์จินโญ่มาเนี่ยก็เป็นการซื้อขายที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับนักเตะเองก็ให้เหตุผลว่าที่ย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลเนี่ยก็เพราะว่าทางเชลซีเนี่ยได้แจ้งเจ้าตัวนะครับว่าไม่ใช่นักเตะในแผนการทำทีมระยะยาวของสโมสรอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจอร์จินโญ่ก็บอกว่าจำเป็นที่จะต้องเลือกที่จะต้องหาความก้าวหน้าในอาชีพของตัวเองเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็เลือกที่จะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลโดยหลังเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่านะมิเกล อาร์เตต้าก็ได้ให้สัมภาษณ์ เกี่ยวกับผลงานของจอร์จินโญ่นะครับว่าเขาเองเนี่ยไม่คิดว่าจอร์จินโญ่เนี่ยจะมีคุณภาพโดดเด่นเกี่ยวกับการยิงไกลนะครับก็เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่ทำได้แบบนั้นแต่ว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณสมบัติที่ดีที่สุดของจอร์จินโญ่ซึ่งทำให้เขาคว้านักเตะรายนี้มาร่วมทีมเนี่ยก็คือการทำให้ ผู้เล่นที่เล่นกับเขาเนี่ยมันดูดีขึ้นนะคนอื่นๆที่เล่นกับเขาดูเหมือนว่าจะทำผลงานได้ดีขึ้นคือเขาเป็นคนที่สร้างผลกระทบให้กับนักเตะคนอื่นๆในทิศทางที่ดีนะครับอาจจะแม้แต่ในเวลาที่เพื่อนต้องการกำลังใจเนี่ยจอร์จินโญ่ก็จะเป็นคนที่เข้าไปพูดคุยแล้วก็อาจจะไปกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมไปให้กำลังใจอะไรแบบนี้นะครับอย่างที่เราได้เห็นตอนที่โทมิยาสึทำผิดพลาดไปนะครับนอกจากนี้เนี่ยมิเกล อาร์เตต้าก็ได้อัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะคนสำคัญอย่างทางด้านบูกาโยซาก้านะครับว่าซาก้าเนี่ยสบายดีนะครับเขาก็โดนเตะไปหลายครั้งเหมือนกันนะแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับนอกจากนี้เนี่ยอาร์เตต้าก็ได้ตอบคำถามสื่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ drop มาร์ติเนลลี่ว่ามันไม่ใช่การ drop นะครับเขาเพียงแต่ว่าได้ลงเล่นในทุกเกมแล้วทรอสซาก็ทำผลงานได้ดีนะครับก่อนหน้านี้เราก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันพอสมควรแต่ว่าในช่วง 20 นาทีสุดท้ายอาร์เตต้าก็รู้สึกว่าเริ่มรู้สึกกังวลนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าต้องการพลังงานก็เลยเปลี่ยนมาร์ติเนลลี่ลงไปแล้วก็ทำให้ผลการแข่งขันเนี่ยมันดีขึ้นนะครับก็ถือว่าตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับ ส่วนเรื่องของความฟิตของโทมัสปาเตนะครับทางมิเกล อาร์เตต้าบอกว่าเขายังไม่ได้ลงซ้อมเลยนะครับแล้วก็มีรายงานข่าวออกมาเหมือนกันนะครับว่า session ล่าสุดหลังการกลับมาซ้อมเนี่ยก็ยังไม่มีโทมัสปาเตร่วมซ้อมนะครับอาร์เตต้าบอกว่าผมคิดว่าเขาอาจจะต้องการเวลาพักอีกสักสัปดาห์หนึ่งนะครับนอกจากนี้อาร์เตต้ายังได้อัปเดตถึง เหตุการณ์ประท้วงระหว่างโค้ชของอาร์เซนอลและก็วิลล่านะบนอัฒจันทร์โดยอาร์เตต้าบอกว่าผมยังไม่ได้คุยกับมิเกลโมลิน่านะครับหนึ่งในทีมงานสตาฟของอาร์เตต้าซึ่งถูกไล่ออกจากพื้นที่สื่อในวิลล่าพาร์คนะครับหลังจากมีปากเสียงทะเลาะอย่างรุนแรงกับทีมงานของแอสตันวิลล่านะครับในจังหวะที่มาร์ติเนสทำเข้าประตูตัวเองแล้วก็อาร์เซนอลก็ขึ้นนำไป3-2 ตอนแรกเนี่ยมันเป็นการปะทะคารมก่อนที่จะนำไปสู่การลงไม้ลงมือนะครับก็สิ่งที่เกิดขึ้นบนอัฒจันทร์เนี่ยเราจะตรวจสอบแล้วก็แก้ไขนะครับแล้วก็ดำเนินการหากว่าจำเป็นนะครับก็นั่นก็เป็นความคิดเห็นของมิเกล อาร์เตต้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ทางอาร์เซนอลดีครับก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนเลยนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยทางอาร์เซนอลดีครับก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับที่มีน้ำใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทำให้ช่องเราเนี่ยก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลได้ รับฟังข่าวสารในอีกอรรถรสหนึ่งนะครับหลังจากที่ก็น่าจะมีช่องอื่นๆที่ได้รับฟังกันอยู่แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ